สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูตัว Java กันบ้างครับผม อันนี้เป็นเรือธงที่แบบราคาคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับตัวนี้
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าคลิปเนี่ยคือ มีสมาชิกหลายท่านบอกว่า เนี่ยมาตรงนี้สมาชิกหลายท่านบอกว่า
ครับ
ไอ้คนถ่ายอ่ะไม่ต้องพูดได้ไหม
อ๋อ
ให้คุณอธิบายไปเลยน้องจ๊อบพูดคนเดียวได้เลย
ได้ครับ
ได้ไหมเพราะว่า
ได้ครับได้
บางคนน่ะเขาบอกว่า คนถ่ายไม่ต้องพูดขอให้คน อะไรนะ
ขอให้คน
ขอให้คนอธิบาย
อธิบายที่อธิบายอย่างเดียวอ๋อ
พูดไปเลยอย่าเพิ่งไปขัดเขา
ครับ
เดี๋ยวว่าคลิปนี้ผมจัดให้เลย
อันนี้ FC เรียกร้องมาเลย
FC เรียกร้องมาเลยบอกว่าคนถ่ายไม่ต้องพูด
ได้ครับ
ผมจะปิดปากพูด
โอเค ได้ครับผม
แล้วก็คุณจ๊อบนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วคือคุณทำรถอยู่ที่เนี่ย ผมเจอคุณมาประมาณสัก 6-7 ปีแล้วตั้งแต่ตลาดนัดจักรยานจนมาถึงที่นี่จนโอ้โห
ครับ ครับผม นานแล้วอยู่วงการนี้มานาน
นานมากตั้งแต่ขี่จักรยานตากฝนมาเลยทุกวันนี้ก็ยังขี่อยู่
ใช่ครับ ยังอยู่
ไม่ใช่นะโอ้โหอ่ะ
โอเคครับ
ผมจะไม่พูดแล้วนะ
ครับ
วันนี้คุณจ๊อบมาทำอะไรเชิญเลยครับ
อันนี้เราจะมาพามาดูตัว Java Foco Disc นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดนะครับของ Java เลยนะครับ ตัวนี้ผมเหมือนไม่รู้พี่โหน่งจำได้ผมเคยเซตให้พี่ไปลองปั่นดูอยู่ ตัวนี้
ผมขออนุญาตตอบนะผมเคยครับ <laughs> เคยไปกับแม่บ้านวันนั้นเอาทวิตเตอร์กับ
ครับ
ตัวนี้แหละไป
ตัวนี้ไปนะครับ
โคตรดี
ครับผมจริงๆพี่โหน่งก็คุยกับผมด้วยก็ได้ครับผม
ต่อเลยครับ <laughs> ธรรมชาตินะฮะ
โอเคใช่ครับตัวนี้จะเป็นชุดเกียร์ Shimano 105 นะครับผม 12 speed ครับเป็นตัวใหม่นะครับผมแบบนี้เลย
คือตัวใหม่นี่12แล้ว
ตัวใหม่ 12 หมดแล้วนะครับ ใช่
ตัวเก่ารู้สึกจะ10เองเนาะ
ตัวเก่าจะเป็น 11 ครับใช่มี 10 กับ
10กับ 11 เนาะ
11 ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือจะขาดแค่ขาจานนะครับ ก็จะเรียกได้ว่าเต็มกรุ๊ปไปเลยนะครับก็ไม่มีแค่ขาจานนะครับแล้วก็ตัวล้อคาร์บอนนะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นล้อคาร์บอนเลยเราฟังเสียงดู นะครับนี่คลิกถี่ๆเลย นะครับผม
ดังละเอียดนะ
ใช่ครับดังละเอียดครับผม แล้วก็ขอบจะเป็นขอบ 50 นะครับ ตัวนี้ ตัวเฟรมเป็นทรงของ Aero นะครับ เป็น full carbon เลยเรียกง่ายๆ คันนี้นะครับ รวมถึงแฮนด์ด้วยซ่อนสายหมดเลย เก็บเนียนมากนะครับ
เขาเก็บสายไว้ที่ไหนเนี่ย
เก็บสายไว้ข้างในหมดเลยครับพี่
คือไม่มีสายออกมาเลย
ไม่มีเลย ใช่ครับ อย่างตัวงานสีอะครับ ผมบอกเลยตัวนี้ทำดีมากนะงานสีตัวนี้ทำดีมากเลยแหละ
อันนี้คือสีดำแต่มันไม่ใช่ดำอย่างเดียวนะมันมีแบบเกล็ด
ใช่ ใช่ครับ
ยิบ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 เหมือนกับคล้ายๆกับเกล็ดมุกเนาะ
ใช่ครับ
มีสี
แล้วก็จะมีสีด้าน อันนี้เป็นสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ขาวมุกอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีดำไทเทนะครับนี่ดำไทเท
เป็นไงฮะไทเท
ไทเทมันจะมีตัวนี้ตรงนี้จะเป็นแบบสีแบบไทเทเนียมนะครับผม
อืม ดำไทเทเนียม
ใช่ครับ
สีขาวอันนี้สีขาวมุกไม่ใช่ขาวทั่วไปขาวมุก
ตัวนี้สีขาวใช่ครับ แล้วก็มีสีขาวม่วงอีกทีหนึ่ง
ขาวมุกและขาวม่วงเลยนะโอ้โห
ขาวมุกแล้วก็ขาวม่วงอีกทีหนึ่ง
เป็นมุกไหมเนี่ย <laughs> นะคุณพูดแล้วผมนึกว่าเป็นมุกเลย อดไม่ได้เลยที่จะต้องถาม
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่เขาเก็บรายละเอียดนะครับ อย่างถ้าเป็นสีเงาแฮนด์จะเงานะครับ แต่ถ้าสีด้านแฮนด์จะด้านเห็นไหมครับ อันนี้เขาเก็บรายละเอียดให้ค่อนข้างดีเลย
มีไซส์อะไรบ้างคะ
อันนี้จะมีตั้งแต่ไซส์ 45 นะครับผม 48 นะครับ แล้วก็ 51 นะครับผม แล้วก็ 53 ใช่
45 48
ใช่ครับ
51
51 53
53 คนสูงเท่าไหร่นะ45 นี่ถ้าไซส์45คนสูงเท่าไหร่ดี
คน 45 เนี่ย คนสูงตั้งแต่ 155 160
ได้เลย
ได้เลย ใช่ครับผม ก็ไล่ขึ้นไปยัน 180 นี้ได้หมดเลยครับผม
สี่เท่าไหร่นะ 45
45 48
คราวที่แล้วรู้สึกเอา48ไว้ให้ผมปั่น
ใช่ครับผม
นะแม่บ้านผมปั่นแล้วชอบมากเลยนะ ปั่นวันนั้นเราปั่นกับทวิตเตอร์เกียร์ไฟฟ้าแล้วก็มีจาว่าคันหนึ่ง
ใช่ครับ
เนาะ
แต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ
อ่า
เรามีพิเศษเรื่องโปรโมชั่นให้นะครับผม ก็คือถ้าซื้อรถ Java คันนี้นะครับ เราจะมีแถมอุปกรณ์นะครับ ก็คือไฟหน้านะครับ ไฟท้ายนะครับ ตัวขากระติก กระติกน้ำ ขาตั้งนะครับ แล้วก็ฟรีค่าส่งให้ด้วย
โอ้
สำหรับคนที่อยากจัดส่งนะครับฟรีค่าส่งให้ด้วยใช่
ก็คืออยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
ฟรีหมดเลย
ฟรีค่าส่งด้วยนะครับแล้วก็แถมของแถมอีก
โอ้คุณจะ
5 รายการนะครับ ก็คือพร้อมปั่นเลย
ผมปั่นเลยก็คือว่าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอีกแล้ว
พร้อมปั่นเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอีกแล้ว
กระติกน้ำใส่น้ำให้ได้ด้วยไหม เดี๋ยวนะคุณพูดมาอย่างเงี้ยคุณปรึกษาคุณแมนยัง
ครับ ไม่ต้องปรึกษาครับพี่
ฮะ
ตอนนี้ผมเองเลยใช่
เหรอ คุณเองเลย
มาเองเลยนะครับ
ได้นะ
ได้แน่นอนครับพี่อันนี้ใช่ครับ
โอเคนะ คือถ้าเกิดสมมุติว่ามาถึงปุ๊บถ้าเขาไม่ได้ให้มาคุยกับคุณเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคุณแมนบอกเฮ้ยรายการเมื่อกี้โมคะไม่เอาต้องมาหาคุณนะ
ได้ครับผม
คุณบอกเอาเลยนะ
อ่าใช่
5 รายการมีอะไรขออีกที
อาจจะมีตัวไฟหน้า
ไฟหน้าคือเป็นไงเป็น
นะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟไฟ
แบบชาร์จ
USB นะครับไฟชาร์จ USB นะครับ
ก็คือ ติดไฟหน้าสำหรับคนที่ปั่นตอนคืน
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ไฟท้ายเป็นชาร์จ USB เหมือนกัน
แล้วก็ไฟท้ายคือ ติดตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
เป็นจ้าเลยสว่างเลย
จ้าเลยนะครับผมแล้วก็ตัวขากระติก
ขากระติกคือตรงนี้
ตรงนี้ครับติดให้เลยนะครับผม
ก็คือตี ให้คือให้กลมกลืนกับตัวรถเลยสีดำก็เอาสีดำหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขากระติก
ขากระติกครับผม
แล้วอะไรอีก
แล้วก็กระติกน้ำ
กระติกน้ำกระติกน้ำเป็นรุ่นที่ดูดได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่กระติกน้ำนี่นะ
ไม่ใช่ขวดน้ำ <laughs> ไม่ใช่ขวดน้ำนะครับใช่ครับเป็นกระติกน้ำนะครับ
ที่เขาขายตามท้องตลาดนะ ไม่ใช่ขวดน้ำกระติกน้ำ สำหรับปั่นจักรยานจริง
เป็นกระติกน้ำออกกำลังกายแล้วกันพี่เป็นกระติกน้ำกีฬาเลยนะครับผมแล้วก็ขาตั้ง
ๆออกกำลังกาย ขาตั้ง
ครับขาตั้งนี่แบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ
อ๋อขาตั้งแบบนี้เลย
ใช่ครับไม่ใช่เอาของมือสองหยิบให้ไปนะครับของใหม่นะพี่
อันนี้ก็300-400แล้วเนี่ยผมไปซื้อเนี่ย
ใช่ครับ
ขาตั้งอย่างนี้เลยให้ไปตั้งที่บ้าน
ใช่ครับผม
อ๋อถ้า
ทีนี้เราจะมาเปิดดูแล้วครับตัวนี้จะอยู่ที่ 38,900 ครับผม
38,900
ใช่ครับราคานี้
ราคาเดียวกันเลยไหม
ราคาเดียวกันหมดทุกไซส์นะครับทุกสี
เดี๋ยวนะ
นะครับ
ทุกไซส์ทุกสีเลยปกติอย่างเสื้อเนี่ย
ใช่ครับ อย่างเสื้อ
ไซส์ XL จะแพงกว่าไซส์ L
ใช่ครับ
ไซส์ M เพราะว่ามันใช้เนื้อผ้าเยอะกว่าบางที
ถูกต้องครับ
อันนี้คือไซส์ไม่ว่าเท่าไหร่นะ45 48 51
45 48 51 53
ราคาเท่ากันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดเลย
แล้วสี
สี
ก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ ไม่ว่าสีไหนก็ราคานี้ครับผม
เพราะถ้ารถปกติสีอย่างเงี้ยจะแพงกว่า
ใช่ครับ
คือเขาอาจจะมีเม็ดสีมากกว่าเขาจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นสีพิเศษอ่ะ
ใช่ครับ
จะแพงกว่าอย่างเช่นตัวเนี้ยผมมองว่าสีน่าจะแพงกว่า
จะแพงกว่าอย่างเนี้ยสีม่วง ใช่ครับจะแพงกว่า
คือแล้วแต่ชอบเลย ไม่เกี่ยงเลย
ไม่เกี่ยงเลย
คุณชอบสีดำคุณเอาสีดำไปคุณชอบสีอย่างนู้นเอาสีนู้นไป
ราคาเดียว
ราคาเดียวเท่าไหร่นะ
ราคาเดียว 38,900 ครับผม
ฟรีส่ง
ฟรีส่งฟรีของแถมอีก5 รายการ
ของแถมอีก5 รายการ
โอ้โห
ติดต่อช่องทางไหน
นะ
ติดต่อทางไหน
อ่า
แล้วมีอันนั้นไหม
ดีอ่ะ
อะไรนะครับ
ประกันด้วยไหม
ประกัน
คืออะไรนะดูแลรถให้ด้วย
มีครับผม ใช่ครับ
โอ้โห
ก็จะมีเหมือนเดิมครับพี่รถส่งไปเนี่ยพร้อมปั่นแน่นอนนะครับก็จะไม่มีต้องไปพี่ตรงนี้มันใช้ไม่ได้เบรกมันติดอะไรไม่มีแน่นอนเราทำให้หมดเซ็ตให้หมดก่อนส่งอยู่แล้วนะครับผม
อ่า อืม
สำหรับคนที่สนใจนะครับช่องทางนี้เลยครับผม
อ่า เออผมกลับตามเอ้คุณเอายังไง <laughs> แม่
<laughs> ตัวนี้เลยนะครับก็เบอร์โทรก็คือ
เอ้ ตรงนี้นะ
085 นะครับ 191
อ่าฮะ
0524 นะครับสำหรับช่องทางไลน์ก็
อ่าฮะ
@bikesure นะครับผมแล้วก็
นะ
Facebook ก็จะเป็น bikesure นะครับ
อ่าฮะ YouTube
YouTube เป็น man bikesure ครับผมแล้วก็ TikTok เป็น
อ่าฮะ
@bikesure นะครับ
YouTube คุณก็จะอัปเดตตลอด
อัปเดตเรื่อยๆครับ
ถ้าเกิดอยากเข้าไปดูอัปเดตคือประจำเนี่ยต้องมาดูที่ช่องนี้
ครับ ใช่ครับ
นะพอดีบางทีผมมาเดือนละครั้งหรือผมมา2
ครับ
เดือนครั้งผมไม่ได้มาแต่ว่าคุณอยู่ที่ร้านเนี่ยคุณจะอัปเดตบ่อย
อัปเดตบ่อยครับผม
โดยเฉพาะช็อต
โดย <laughs> ใช่ครับ
ผมเห็นคุณเป็นนักแสดงในช็อตของเขาเลยป่ะ
มีครับใช่
มีการเอาจักรยานไป test บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
มีมาเรื่อยๆ ใช่ครับมีมาเรื่อยๆใช่
หมายถึงว่ามีจักรยานใหม่คุณจะเอาไป test ให้ ใช่ไหมคุณจะเอาไปยำเลยคุณจะเอาไปตุกปักยกบ้างอะไรบ้างให้ถึง
ใช่ครับ
ดูรายละเอียด
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าบางทีเราอยากรู้แบบ
ให้ ลูกค้า
feel แบบลึกซึ้ง
ผมเห็นคุณเอาเลื่อยเฟรมด้วยบางที ฮะ คุณจะเลื่อยไปทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
ฮะคือคุณ test เหรอหรือว่าไง
ใช่ครับบางทีแบบอยากรู้ไงครับว่ามันหนาไหมบางคนสงสัยครับคาร์บอนแข็งแรงจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมงัดมาแล้วกับมือ
เอา ว่า เออ เออใช่ใช่ผมเห็นบางทีคุณเลื่อยมาเลื่อยมางัดงัดให้เห็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมงัดมาแล้วครับแขนจะหลุดก่อนคาร์บอนเนี่ยครับผมบอกให้
อ๋อบางคนไม่เชื่อนะว่าคาร์บอนเนี่ยเขาบอกว่าคาร์บอนเนี่ยมันอาจจะเปราะหรืออะไร
ใช่ ใช่
แต่มันอยู่ที่เกรดอยู่ที่เบอร์ใช่ไหม
ถูกต้องครับบางคนบอกคาร์บอนล้มก็แตกแล้วไม่ใช่แก้วนะครับจริงๆแล้วมันแข็งแรงมากๆตัวนี้ใช่ครับพี่ตัวคาร์บอน
เออ เออใช่ใช่ใช่เออใช่หลายคนบอกนะล้มแล้วแตก
ใช่ไม่แตกครับ
บางทีบอกคาร์บอนบุบไม่กล้าขับเลยไม่กล้าปั่นอีกเลย
ใช่ ผมอะครับปั่นจริงผมเอาไปงัดกับมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
ผมเห็นคุณเลื่อยล่ะ กว่าจะขาดอ่ะผมเห็นคุณแตกพักเลยอ่ะนะ
<laughs> ครับ <laughs> ใช่ครับผม
โอเคเนาะ
โอเคใช่ครับรอยครับพี่
นี่นะฮะ นี่อันนี้คุณจ๊อบนะคุณจ๊อบนะ นี่นะฮะถ้ามีปัญหาอะไรคุยกับคุณจ๊อบนะส่วนลดได้ไม่ได้คุยกับคุณจ๊อบเลยนะ
ได้เลยครับผม <laughs>
นะนะนะของแถมได้ไม่ครบคุยกับคุณจ๊อบนะ
ครับ ใช่ครับของแถมได้ไม่ครบคุยกับผม
นะ ถ้าคิดค่าขนส่งคุยกับคุณจ๊อบนะ
ครับ
นะถ้าเกิดเกินจากราคานี้เท่าไหร่นะ
38,900
38900
ครับ
ถ้าสมมุติว่าโอนตังมาเกินจากนี้10 บาทคุยกับคุณจ๊อบได้เลย
คุยกับผมได้เลย
คุณจ๊อบจะคืน10 เท่า
<laughs>
ของแถม 5 รายการ
<laughs> แกเดี๋ยวแกล้งโอนเกิน
อ๋อโอเค
โอเคนะแต่ว่า รุ่นใหม่เลยเนาะ